ยินดีต้อนรับสู่ เอ ไอ เล่าเรื่องผี ที่นี่เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความลี้ลับที่แม้แต่แสงไฟก็ไม่กล้าส่อง คืนนี้คุณพร้อมหรือยัง เรื่องหอพักหลังเก่า ชายหนุ่มย้ายมาพักหอเก่าในตัวเมือง กลางคืนมักได้ยินเสียงลิฟต์เปิดตอนตีสามทุกคืน แต่พอลงไปดูไม่มีใคร วันหนึ่งเขาเอากล้องวงจรปิดมาติดไว้ เปิดดูภาพตอนตีสาม เห็นผู้หญิงผมยาวชุดขาวกดลิฟต์ขึ้นมาชั้นเจ็ด แล้วเดินตรงมาที่ห้องเขา เข้าไปในห้องโดยที่ไม่มีใครเปิดประตู เขารีบย้ายออกในเช้าวันถัดมา แม่บ้านที่นั่นพูดประโยคเดียว อ๋อ เธอเคยอยู่ห้องนั้นก่อนคุณ แต่เธอไม่ได้ย้ายออกหรอกค่ะ เธอกระโดดลงมาจากชั้นเจ็ดนั่นแหละ สรุปท้ายเรื่อง ห้องที่คุณอยู่อาจเคยเป็นของใครบางคนที่ยังไม่ไปไหน ฝากติดตาม ถ้าคุณขนลุกตอนฟัง ฝากกดติดตาม เอ ไอ เล่าเรื่องผี แล้วเจอกันในความหลอนถัดไปค่ะ